สวัสดีค่ะ Bcosmo Review วันนี้นะคะเฟิร์นมาแนะนำ Nursing Care ตัวช่วยที่ใส่ใจผู้ป่วยและรู้ใจผู้ดูแลมากที่สุดนั่นเองค่ะ เป็นรถเข็นรุ่น วาย ดี แปด แปด เก้า อี ที่มาพร้อมกับระบบไฟฟ้า สามารถปรับความสูงต่ำขึ้นลงได้ด้วยปลายนิ้วนั่นเองค่ะ เพราะปัญหาการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผู้ดูแลเองก็กังวลใจมากเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเกิดอุบัติเหตุจากการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย หรือว่าการอุ้มเพื่อไปทำกิจวัตรประจำวันค่ะ รถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วยรุ่น วาย ดี แปด แปด เก้า อี ได้ออกแบบมาเพื่ออำนวยความสะดวก เข้าใจทั้งผู้ดูแลและผู้ป่วยอย่างแท้จริง คุณสมบัติรถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วยรุ่น วาย ดี แปด แปด เก้า อี ด้วยโครงสร้างที่ทำจากเหล็กคอรัมพร้อมเคลือบแข็งพ่นสี ป้องกันการเกิดไฟฟ้าสถิต ซึ่งเป็นวัสดุเดียวกับโครงสร้างบ้าน เพราะมีความแข็งแรงและทนทานด้วยเหตุผลนี้เองทำให้รถเข็นสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมค่ะ รถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วยระบบไฟฟ้า รุ่น วาย ดี แปด แปด เก้า อี สามารถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากเตียง โดยนำรถเข็นเข้าไปที่เตียงผู้ป่วย ปรับระดับความสูงด้วยคันโยกให้พอดี ดันที่นั่งสอดเข้าไปที่ใต้ก้นผู้ป่วยทั้งสองฝั่งให้ล็อกล้อทั้งสองล้อด้านหลัง พร้อมล็อกเบลต์และกรด้านหลังของผู้ป่วยค่ะ เพื่อไปทำกิจวัตรประจำวันต่างๆ โดยที่ผู้ป่วยเองไม่ต้องลุกออกจากรถเข็น และสามารถปรับระดับความสูงต่ำได้ด้วยระบบไฟฟ้า ทำให้ง่ายต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะรถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วยระบบไฟฟ้ารุ่น วาย ดี แปด แปด เก้า อี สามารถเข้าห้องน้ำโดยนั่งคร่อมชักโครกได้สะดวกมากขึ้น ด้ามจับหุ้มยางกันลื่นทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พนักพิงขึ้นรูปด้วยวัสดุพลาสติก พี พี เอ แข็งแรงทนทานรถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วย วาย ดี แปด แปด เก้า อี ยังมีระบบ Safety Lock ป้องกันการตกด้วยตัวล็อกสองชั้น ทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจถึงความปลอดภัยและมั่นคง มาพร้อมกับเบาะเสริมรองนั่งกว้างถึง ห้าสิบสาม เซนติเมตร อัดหุ้มกำมะหยี่ ทำให้ผู้ใช้งานรู้สึกนุ่มสบายในขณะที่ต้องนั่งนานๆ พร้อมถังขับถ่ายในตัวสำหรับนั่งถ่ายบนรถเข็นที่มาพร้อมกับฝาปิด เพื่อลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ค่ะ ตัวล้อมีที่ล็อกล้อทั้งสี่ล้อ ป้องกันการลื่นไถลขณะใช้งาน เคลื่อนย้ายได้สะดวก พร้อมที่พักเท้าแบบพับเก็บได้ค่ะ รถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเป็นทั้งรถเข็นวีลแชร์หรือว่ารถเข็นที่ใช้ทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งในบ้านและนอกบ้านนั่นเองค่ะ หากคุณผู้ชมสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Bcosmo ดอท คอม หรือว่าช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ เพราะ Bcosmo คือผู้ช่วยที่รู้ใจผู้ป่วยและผู้ดูแลมากที่สุดนั่นเองค่ะ